ลองใหม่ครับ มันกัดแปลกๆอะครับวันนี้ เหยื่อลอยบนน้ำสวยๆมันไม่กัด เมื่อกี้เหยื่อเหมือนเหมือนมาผิด ผิดจังหวะอะครับ เหมือนจมน้ำมา กัดแล้วก็วิ่งไปเลยครับ ส่งไม่ทัน อืมกัด โดนไหม อืม อืม อยู่ นึกว่ากัดไม่โดนครับ ตัวใช้ได้เลยครับ ขอ gripper นี่ก่อนครับ โอ้ยติด โอ้ยปากฉีกเลยครับ นี่ครับได้แล้วครับนะนะ ดินสปากฉีกเลยครับ ปลาช่อนไซส์ไม่อ้วนนะครับ มารอบก่อนกัดสวยครับ แต่รอบนี้กัด ปลากัดยากเพราะฝนตกมาครับยังไงก็ฝากผลงานของกบยางแก้คันด้วยนะครับ กบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ